สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ การพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คนและเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง นะครับการ สร้างตลาดกบให้มั่นคง แล้วก็มีรายได้เป็นประจำทุกเดือนนะครับว่า มีวิธีการยังไงนะครับสำหรับประสบการณ์ตรงนี้ก็คือได้มาจากประสบการณ์ตรงของทางช่องนั่นเอง
ครับสำหรับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่เราจะสร้างตลาดให้มั่นคงนะครับ ก็คือเรื่องของ ภาคของการผลิตนะครับ ลูกกบนะครับหรือว่ากบเนื้อหรือว่าลูกออสกบเนี่ยให้เป็นสม่ำเสมอนะครับให้มีออกทุกเดือนนะครับ การที่เราจะมีวัตถุดิบนะครับหรือว่าลูกออสกบลูกกบหรือว่ากบเนื้อออกทุกเดือนเนี่ย เราก็ต้องเริ่มต้นจากการมีพ่อแม่พันธุ์ ที่ดีนะครับแล้วก็มีช่วงอายุ นะครับที่ แตกต่างกันออกไปนะครับ ครับสำหรับ ในบ่อนี้ก็จะเป็นกบของพ่อแม่พันธุ์นะครับซึ่งก็จะมี พ่อแม่พันธุ์บางทีอายุ เท่ากันนะครับอาจจะ ไข่ไม่เหมือนกันอย่างสมมุตินะครับรุ่นเดียวกันนะครับ ของผมนี่จะใช้พ่อแม่พันธุ์ตั้งแต่แปดเดือนถึงสองปี นะครับตัวด้านบนเนี่ยนะครับเอาไปแล้วนะครับ ตัวสีดำนี่เป็นตัวผู้นะครับจะเข้มกว่านะครับแล้วตัวล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวเมียนะครับที่รัด นะครับ วิธีการก็คือ นะครับเราต้องเพาะกบให้ได้ ออกทุกเดือนนะครับเพาะกบให้ได้ออกทุกเดือน นะครับ ก็สังเกตก็คือความพร้อมนะครับ อของพ่อแม่พันธุ์กบนะครับ ก็ เนี่ยครับ สำหรับการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์นะครับ นอกจากเรื่องของอายุแล้วท่านผู้ชมก็กลับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับหรือว่าท่านใดอยากจะรายละเอียดนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นคลิป เพราะว่าคลิปนี้เราจะเป็นเรื่องของการ สร้าง ความมั่นคงทางด้านของตลาดและก็ ของรายได้นะครับให้ออกมาเป็นประจำทุกเดือนนะครับว่ามีวิธีการยังไง นะครับส่วนของผมก็คือให้มันมีหลายรุ่นนะครับ ให้ออกหลายรุ่นนะครับ แล้วก็ให้เพาะได้ออกทุกเดือนนะครับ ครับเราก็ดูนะครับก็เราก็คัดนะครับสมมติเราเพาะกบได้หลายๆรุ่นนะครับเราก็เลือกไว้นะครับสักสิบยี่สิบคู่นะครับให้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับให้แตกต่างจากช่วงอายุกันนะครับ เนี่ยรุ่นนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ เนี่ยใกล้แล้วนะครับ อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะย้ายไปที่บ่อพ่ออันนี้เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์เนาะอ่าเดี๋ยวจะมาดูวิธี นะครับมาดูแต่ละกระชังว่า เราเพาะออกเดือนไหนมั่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันท่านผู้ชมแต่ละกระชังนะครับก็จะแยกของแต่ละ รุ่นแต่ละเดือนไปนะครับให้
ครบทุกเดือนนะครับอันนี้เป็นตลาดในชุมชนนะครับก็ตลาดไม่ไม่โตนะครับ เพราะว่าด้วยความพร้อมนะครับของ เอ่อเวลา แล้วก็เรื่องของพื้นที่ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็เพาะออกมาตั้งแต่เดือนกุมภานะครับ กุมภามีนาเมษากลางเดือนพฤษภานี่ก็สามเดือนครึ่งก็จำหน่ายเป็นกบเนื้อได้แล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับแต่ของผมนี่ก็จะแบ่งเป็น ช่วงสี่ห้าวันนะครับ กุมภานะครับ กุมภา นะครับ ช่วง ประมาณ กุมภาแล้วก็ไปไปมีนานะครับก็แบ่ง ลูกกบขายออกไปนะครับ นะครับก็จะใช้ระยะเวลาสี่ห้าวันนะครับหลังจากที่ ช่วงกุมภาเราก็ได้ขายลูกกบออกไปแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นกบเนื้อนะครับ นะครับอีกประมาณ กบเนื้อเนี่ยเราจะเลี้ยงแค่ประมาณสามเดือนครึ่งนะครับท่านผู้ชม อ่านะครับสามเดือนครึ่งเราก็ขายได้แล้วนะครับ อ่ากบนี่ก็จะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยด้วยกันนะครับอ่าส่วนแรกเราก็จะเป็นขายลูกกบเนาะ อ่าลูกกบนี่ก็ประมาณ สี่ห้าวันนะครับก็ จะขายเป็นลูกกบออกไปก็ตัวละสองบาทนะครับแล้วก็ช่วงระยะเวลาสามเดือนครึ่งนะครับ อ่าของเราก็จะเป็นขายเป็นกบเนื้อนะครับ แล้วก็เก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับก็จะใช้ช่วงอายุตั้งแต่แปดเดือนถึงสองปีเนี่ยครับอันนี้เป็นระบบการจัดการนะครับของทางช่อง ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้อีกประมาณ นะรุ่นนี้กุมภากุมภามีนาเมษา นะครับ กลางพฤษภาก็ขายเป็นกบเนื้อได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็พอประมาณมีนานะครับท่านผู้ชม มีนา ทุกรุ่นก็จะมีการจัดการเช่นเดียวกันนะครับ ช่วงเดือนมีนานะครับ พอเดือนมีนานับไปสี่ห้าวันเราก็จะขายเป็นกบเนื้อนะครับเอ้ไม่ใช่ก็จะขายเป็นลูกกบนะครับสี่ห้าวัน แล้วก็ พอสามเดือนครึ่งนะครับเราก็จะขายเป็นกบเนื้อ นะหลังจากนั้นเราก็จะเก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับเพื่อให้ระบบมันหมุนเวียนนะครับทำให้เราสามารถ เพาะกบแล้วก็ขายลูกออสลูกกบแล้วก็กบเนื้อแล้วก็เก็บเป็นพ่อแม่พันธุ์ให้ครบตามวงรอบนะครับ อันนี้ของเดือนมีนานะครับท่านผู้ชม มีนา นะครับที่ทุกรุ่นก็จะมีการจัดการนะเช่นกัน นะครับ เขาทยอยมากินนะครับ เดี๋ยวจะไปไวๆหน่อยนะครับ ไปเข้ากินอาหาร เดี๋ยวเราไปดูของเดือน ที่เพาะเดือนเมษายนนะครับ มืดแล้วจะมองเห็น อันนี้ก็ ปลายปลายเมษายนนะครับท่านผู้ชม ก็ยังเป็นลูกออสอยู่ยังมองไม่เห็นเนาะ โอเค ตอนนี้มืดแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นเมษา นะครับ ช่วงเมษานะครับ โอเคไม่เป็นไร เมษาอ่าแล้วล่าสุดนะครับท่านผู้ชม อ่าอันนี้เป็นพฤษภาครับรุ่นนี้ก็จะเป็น พฤษภานะครับ รุ่นนี้ก็เป็นพฤษภาไปแล้ว นะครับ ครับ ก็จะอยู่ใน บ่ออ้อยนั่นหล่นสปริงเกอร์หล่นเราค่อยมาเก็บเนาะ นะครับอันนี้เป็นกระชังรั่วนะครับ รั่วตรงกลางก็เลยใช้ท่อ พี วี ซี ดันขึ้นนะครับก็ให้สามารถใช้งานได้ฝั่งหนึ่ง นะครับ การจัดการก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เมื่อได้ลูกออสกบแล้วนะครับ เราก็เลี้ยงไปให้ครบ สิบห้าไอ้สี่ห้าวันก็ขายเป็นลูกกบนะครับตัวละสองบาท หลังจากนั้นก็สามเดือนครึ่งนะครับเราก็จะขายเป็น กบเนื้อ นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ของ อ่าก็นับไปนะครับของ พฤษภานะครับ เราก็จะ อ่าเพาะไปนะครับให้ได้ทุกรุ่นนะครับจนถึงหกเดือนนะครับเรา อ่าไล่ตั้งแต่รุ่นกุมภามีนาเมษาพฤษภาตัวนี้สี่รุ่นแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่าสี่รุ่นแล้วนะครับเราก็ อ่า ไปครบหกเดือนนะครับพอครบหกเดือนแล้วนะครับ เราก็ อ่าเพราะว่าในช่วงเดือนที่เจ็ดเราก็จะนำรุ่นแรก นะครับนำมาเพาะใหม่นะครับ อ่าก็คือรุ่นของเดือน กุมภานะครับเพราะว่าเราจะพัก อ่าลูกออสกบนะครับเออจะพักพ่อแม่พันธุ์กบเนี่ยประมาณหกเดือนนะครับให้เขาสร้างฮอร์โมน นะครับ นะครับอันนี้เป็นการเริ่มต้นนะครับการสร้างรากฐานของความมั่นคง อ่านะครับของด้านของการตลาดแล้วก็ทำให้อ่าผู้เลี้ยงกบนะครับมีรายได้ อ่าเป็นประจำมีรายได้อ่าเป็นเดือนเนาะ แต่ถ้าท่านใดสามารถทำได้สิบสองเดือนยิ่งดีครับ เพื่อที่จะทำให้พ่อแม่พันธุ์กบเนี่ยสามารถได้พักยิ่งพักนานเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับแต่สำหรับหกเดือนก็เพียงพอแล้วนะครับ นะครับก็ ทุกรุ่นนะครับก็จะมีการบริหารจัดการ เรื่องของการ ขาย ลูกกบนะครับ สี่ห้าวันขายลูกกบนะครับ แล้วก็สามเดือนครึ่งขายกบเนื้อนะครับ อ่า แล้วก็เก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์แปดเดือนถึงสองปีนำมาเพาะเป็นพ่อแม่พันธุ์ นี่แหละครับการจัดการของทางช่องเนาะ อ่าครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงด้วยนะครับ ครับท่านใดที่มีวิธีการ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็สามารถแลกเปลี่ยนนะครับมีประสบการณ์ดีๆก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกัน นะครับหากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับนำประสบการณ์ดีๆหรือปัญหาอุปสรรคครับมาแลกเปลี่ยนกัน นะครับ ครับหากท่านว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงนะครับเพื่อพวกเรา จะได้นำ ผลงานดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคหรือความสำเร็จ หรือว่าความล้มเหลวนะครับวิธีการแก้ปัญหานะครับมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ